เขาสิผูกแขนอยู่
บัดนี้เจ้าสิได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้วเด้อ
บัดนี้เจ้าจะได้บวชในพุทธศาส
นาแล้วเด้อ
ตั้งอกตั้งใจเด้อ
ตั้งอกตั้งใจเด้อ
เรียนธรรมะได้บาดนี้
เรียนธรรมะในบาดนี้
สิได้ดำรงสืบศาสนาต่อไป
ได้ดำรงสืบศาสนาต่อไป
สาธุ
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 สาธุ สาธุ
เดี๋ยว
ตอนอบรมแล้วป้าอ้อยก็เว้า
นะ พุทธสาสเน บัพพสายะ สัพพกิเลสา อุทยันเต
ได้
ใส่ถุงบ่นี่ ถุงพลาสติก
คำ
เพิ่นไหน เพิ่นได้ที่เอามือไป เอาถุงออกไปเลย
สำคัญบ่แม่นบวชแต่กายเด้อ ใจก็บวชพร้อมเด้อ
เก็บ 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 หาถุงยางมาใส่นี่หว่า
ใส่ถุงพลาสติก
โอ้ ถุงพลาสติกนะ
ก็แก้นั่นแหละ ใส่เข้าไปเลย เต็ม
บ่แม่นโตอยู่ใน
ตั้งใจเด้อ บ่บายเด้อ ให้เสียงจบงามเด้อ
เอาเป็นดวงตา
เออ
แต่น้อยมา มา มา ผมก็จะ
ได้ ได้
โอเค
ยังมีเนาะ พระเอกทางวลิต
เอาไปพ่อ
ผมสำคัญ สำคัญคนมาปัจจัยพ่อไม่ได้บอกพญานาคเลย
มา โพ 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 โพมาติดผมให้หลานแน่ นั่นแหละ ย้ายหลานผูกออกลูกออกตามหัวตามอย่างนี้ละ แล้วก็เลย ล้างออกแล้ว กลิ่นคาวสาบมนุษย์ที่หายไปแล้วบัดนี้ เอาพระอ้อยนะจ๊ะ มาตะคัน เอา เอาลงมา เอาพนมมือไป อาแม่โหด อาแม่ให้รับ ล้างออกเออ ตามคราบสิ่งสกปรกสิ่งบ่ดีแล้วมันหายไป หายไปหมด
คนมาซะก่อน
มาก่อน
หลานใคร
ค่ามาม่า
เจ๋งเลยว่ะ
ย้านพระวะ